สวัสดีครับ วันนี้ผมกาย แล้วก็มาทำสถิตินะ สถิตินี้ผมใช้เวลาทำประมาณ 16 ชั่วโมง 17 ชั่วโมงแล้วนะทุกคนนะ ก็เป็นสคริปต์นะทุกคนนะ ผมจะบอกเวลาในเกม War Selection โหมด Easy ว่าผมเนี่ยใช้เวลาเล่นไปเท่าไหร่บ้างนะครับ ถึงจะจบเกมด้วย Wonder World ได้นะ ตัวเกม War Selection ก็มีหลายช่องทำนะ ก็ไปพิมพ์ได้เลยว่า War Selection WARSELECTION นะครับผม โอเค War Selection เริ่มจากการที่ทำแรกนะครับ ตุรกีใช้เวลาไป 39 นาทีตรงเป๊ะครับ ต่อไปอินเดียมาจากฝั่งเอเชียตะวันตก มาจากฝั่งอาหรับนะครับนะ คือมันจะมาได้สองสาย คืออินเดียเนี่ยจะมาได้จากทางยุโรป มันอยู่ตรงกลางก็เลยมาได้ทั้งจากตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับผม เยอรมันก็เหมือนกันนะครับผมนะ ผมบอกแค่นี้นะ อินเดียตะวันตก 1 ชั่วโมง 46 นาที 10 วินาที ประเทศจีน 1 นาที 31 เอ้ย 1 ชั่วโมง 31 วินาที 30 วินาทีนะครับ ต่อไปโปแลนด์ 1 ชั่วโมง 34 นาที 15 วินาที ต่อไปรัสเซีย 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตรงนะ 1 ชั่วโมง 30 นาที เยอรมันมาจากภาคตะวันตก 1 ชั่วโมง 35 นาที ฝรั่งเศส 1 ชั่วโมง 30 นาที อังกฤษ 1 ชั่วโมง 32 นาที 30 วินาที ญี่ปุ่น 1 นาที 30 นาที เอ้ย 1 ชั่วโมง 30 นาที มึนนะทุกคนนะ พูดมากก็อย่างนี้แหละ เยอรมันมาจากทางตะวันออก 1 ชั่วโมง 32 นาที 30 วินาที อินเดียมาจากฝั่งตะวันออก 1 ชั่วโมง 33 นาที 40 วินาที 40 วินาที ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาบอกแค่นี้นะ คือผมก็อยากทำนานสุดนะ แต่มันโคตรนานนะ ก็ขอสัก 10 ไลค์ก็แล้วกันนะ เพื่อในคลิปให้ซีรีส์นี้ไปต่อได้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ